สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดพลูนะ อยู่ตรงใต้สะพานตลาดพลูนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นตลาดพลูที่เขาทำใหม่นะ เดี๋ยวจะพามาหาอะไรกินตอนเช้านะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าตอนเช้าที่ตลาดพลูเขามีอะไรขายบ้าง พาไปเดินดูของกินครับป่ะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะ ตรงสะพานตลาดพลูนะครับป่ะ ไปดูกัน มีอะไรขายบ้าง ตอนเช้าที่จอดรถนี่ก็พอจะมีที่จอดอยู่นะ นี่นะ ตรงนี้ที่เขาทำใหม่นะครับเนี่ย เช้าเช้ายังไม่มีอะไรขายนะ ผมมาถึงประมาณแปดโมงเช้านะครับ หลายร้านยังไม่เปิดนะ ผมดูก่อนมีอะไรขายบ้าง ป่ะ ไปดูกัน กุ้ยช่าย แป้งสด ขนมจีบ
สวัสดีค่ะ
มีไส้อะไรมั่งครับ
ตอนนี้อีกแป๊บเดียวค่ะไส้กำลังออกมาแล้ว
อ๋อ รอแป๊บหนึ่งใช่ไหม
อีกประมาณแปดโมงครึ่งอีกสิบกว่านาทีเองค่ะคุณ
อ๋อ ได้ครับ
อีกสิบกว่านาทีเองออกมาแล้ว แป้งสดค่ะโม่ข้าวเองนะคะห้าใบสี่สิบจ้าต้นตำรับเลย
ติดปาก
ต้องขอโทษนะคะลูกเท่ากับกล่องหนึ่งมีสองหน้านะคะ
ครับผม
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะของลูกร้อยหกสิบครับ
คุณยาย
ครับ
ผมเฮงๆรวยๆนะ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงค่ะ
เราได้มาแล้ว แล้วดูคนมาต่อแถว ของเขาเพิ่งมาลง พอผมได้เสร็จก็คนก็แน่นเลยเห็นปะ ไป เราไปต่อ โจ๊กนั่นก็คนลุมนะครับ แต่ผมไม่ได้กินนะ วันนี้มาเดินซื้อของแล้วก็กลับนะครับ ไม่ได้แวะกินนะ เห็นป่ะดูโจ๊กเลย คนแน่นเลย โจ๊กสายๆเขาก็หมดแล้วนะน่ะ ผมเดินทะลุมาจะไปตลาดวัดกลางนะครับ เนี่ย ทะลุตรงนี้เข้ามาเลยเป็นตลาดวัดกลางนะ ขายอะไรกันเห็นมีคนมุงไกลๆ เดี๋ยวเราเดินไปดู นี่นะ เข้ามาในโซนตลาดละ เมื่อกี้เห็นเขาเขามุงตรงนั้นเขามุงอะไรเดี๋ยวไปดูหน่อยซิ
แม่
อ๋อ ของใช้ แต่เราจะมาซื้อของกิน
น้องฟ้ายังสามารถ
เข้ามาในตลาดแล้วนะครับ คนก็จะคึกคักหน่อยนะ ตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงครึ่งนะ เราไปซื้อของกินกัน
เขาฝากไว้ค่ะ ของหนูว่ามันสวย เพราะว่าลงแล้วค่ะ
มอไซค์เขาขับเข้ามาในตลาดเลยนะ เดินต้องระวัง
เก้าใบสองร้อยเก้าใบ น้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเนาะ แล้วก็จะมีประชุม
เดี๋ยวดูผมดูว่ามีอะไรขายบ้าง
ที่เขาเรียกว่าอะไรองค์การยูเนสโกนะองค์การยูเนสโกหรือสหประชาชาติ อาจจะมี ผู้นำศาสนาไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณรเป็น
ดูหลังวัดคนเยอะมาก เดี๋ยวดูผมจะได้ขนมประกาศหรือเปล่า คิวน่าจะเยอะ ดูคิวเขายาวมาก
แล้วเมื่อก่อนแม่งขึ้นปีละ
เห็นไหมขนมประกาศคิวยาวมาก ผมว่าเลยจะไม่รอ
นั่งได้
นี่มากินต้มเนื้อดีกว่า
ไม่ตับนะไม่เผ็ด
ได้มาสองอย่างนะครับ ต้มเนื้อกับกุ้ยช่ายนะ เดี๋ยวเราจะดูอย่างอื่นต่อ ได้มาแค่สองอย่างเอง ว่ามีอะไรขายบ้างช่วงเช้า มีขนมไข่ด้วยนะ ไอซอยสิบหกอ่ะ แต่ว่าผมไม่ได้แวะไปซื้อไง วันนี้ไม่ได้อยากกินขนมไข่ ขนมไข่เจ้าดังนะครับ
นะที่ทำงานที่หกที่เจ็ดที่แปดแล้วที่เก้าก็อยู่อีก ที่เก้าสิบสิบเอ็ด
เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปดูในซอยเทิดไทยยี่สิบเอ็ดซอยลงเจนะครับ ว่า วันนี้วันอาทิตย์เขามีอะไรขายบ้างนะ เพราะได้มีแค่สองอย่างเอง ป่ะ เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปดูกัน นี่เห็นไฟสีสีนั่นไหม นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาขายอะไร ตรงนี้ก็คนเยอะนะ รถวิ่งเยอะนะ เอาก๋วยเตี๋ยวหลอดให้สองกล่องครับ
ได้ค่ะ
ปอปีปอเปี๊ยะสองกล่องครับ
สักครู่นะคะทำกิน
ครับ
มีก๋วยเตี๋ยวหลอดมีใส่ห่อได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
โอเค
ปอเปี๊ยะกับก๋วยเตี๋ยวหลอดเขาอยู่ใกล้กัน หยุดวันจันทร์นะ เส้นก๋วยเตี๋ยวหลอด เดินเข้าซอยมาประมาณสักสองร้อยเมตร โดยประมาณ
ไข่หายอ่ะ
อะไรจ๊ะ จ้า ได้เลยแป๊บนึงนะเอากี่โมงเอากี่โมง จ้า
คนก็มาซื้อเรื่อยๆ บรรยากาศยามเช้าวันอาทิตย์แถวโรงเจนะเนี่ย คึกคักไหม ซอยเทิดไทยยี่สิบเอ็ด มีร้านตามสั่งมีอะไรด้วย เข้าซอยมาประมาณสองร้อยเมตรนะ ไม่ลึกเท่าไหร่
เสร็จแล้วขออีกกล่องนึงจ้ะ ขอให้ให้อีกกล่องอยากถึงคิวพี่ละ ก็ปอบเปี๊ยะเหรอจ๊ะ เปี๊ยะบาทเอาลงก่อนนะเอาสองกล่องก่อน
คนมาเรื่อยๆ เห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอเค ได้มาเรียบร้อย ปอเปี๊ยะคิวเขาเยอะนิดนึงนะ แล้วเขาก็ทำคนเดียวก็อาจจะช้านิดนึง สรุปวันนี้ได้กุ้ยช่ายมา ได้ปอเปี๊ยะมา ได้ต้มเนื้อมา ได้ก๋วยเตี๋ยวหลอดมา ได้มาสี่อย่าง โอเค เพราะบางร้านไม่ได้เปิดนะ แล้วบางร้านก็คิวยาว ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปมาหาของกินตอนเช้าตลาดพลูนะ หรือใครมีร้านอะไรที่แนะนำช่วงเช้าก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ